สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับน้องพิมมี่ศรีอีสานนะจ๊ะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่สิพาเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะมาจัดประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสอยู่ที่บ้านของน้องพิมมี่เนาะจ้ะเนาะเนื่องจากว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งวันคริสต์มาสแล้วเนาะจ๊ะเนาะนะคะผู้คนนะคะส่วนใหญ่เพิ่นก็สิจัดประดับตกแต่งนะคะต้นไม้ในบ้านแล้วก็อาจจะมีไฟแสงสีประดับทางนอกนำเนาะจ้ะมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่ก็เลยสิขอเหือขอแฮงเด้อจ้ะเด้อเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้ะมาซอยน้องพิมมี่นะคะประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสนำแหน่เด้อจ้าไปเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะว่าสิออกมาแนวใดค่ะ อันดับแรกเนาะจ้ะน้องพิมมี่ก็สิเลือกนะคะมุมหน้าต่างจ้ะพี่น้องคะในการตั้งต้นคริสต์มาสของน้องพิมมี่เนาะค่ะเนื่องจากว่าเวลากลางคืนเนาะจ้ะเฮาก็สิได้เปิดไฟนะคะผู้คนทางนอกเพิ่นเหลียวมาหน้าต่างเพิ่นก็สิได้เห็นต้นคริสต์มาสสวยๆงามๆของเฮาเนาะจ้ะ อันนี้คือความสูงนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ขนาดของ ต้นคริสต์มาสต้นนี้เนาะค่ะที่น้องพิมพ์จัดเป็นประจำทุกปีจ้า ยังบ่ทันแล้วเด้อจ้ะพี่น้องคะยังต้องใส่เครื่องประดับอีกสักหน่อยสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปต่อกันเลยจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่กระโปรงให้เขาจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่กระโปรงให้ต้นคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ต้นคริสต์มาสของน้องพิมมี่นะจ้ะ เป็นจั่งใดพี่น้องผ่านอยู่บ่คะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องต้นคริสต์มาสของน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะจ้าขอบคุณเอื้อยอ้ายสุขุสุคนเด้อจ้าที่เขามาซอยน้องพิมมี่นะคะจัดต้นคริสต์มาสจนว่าแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามการรับชมเนาะค่ะเนาะน้องพิมมี่ฝากไว้ท้ายคลิปเด้อจ้าเด้อนะคะขออวยพรจ้าให้เอื้อยอ้ายสุขุสุคนนะคะอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อนะคะสุขสมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการจ้าพี่น้องค่ะ Happy Christmas Day และก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไปเลยเด้อค่ะเด้อนะคะอยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุคนเด้อจ้าสวัสดีค่ะ